มียาออกจากสามเหลี่ยมทองคำมาขายให้ ให้ประเทศที่สองอย่างเราเนี่ยแล้วผ่านไปประเทศที่สาม รวมแล้วเนี่ยเกือบเท่างบประมาณประเทศไทยอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะ แล้วยามันราคาต้นทุนอย่างยาบ้านเนี่ยต้นทุนเม็ดห้าสิบตังค์อ่ะ มาขายกันเมื่อก่อนสองร้อยบาทสามร้อยบาท ตอนนี้ก็เหลือสักยี่สิบบาท เห็นไหมครับมันกำไรหลายต่อหลายเท่ามากเลย ดีที่ว่ามันไม่ตกค้างอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด แล้วก็เอา ราชการนี่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนกฎหมายใหม่ นี่ครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ กฎหมายใหม่จากเดิมเนี่ยยี่สิบสี่ฉบับจะยกเลิกหมด เหลือแค่ฉบับเดียวคือประมวลกฎหมายยาเสพติด ใครค้ายา นะครับรู้จักพรรคพวกกันเนี่ย ก็ก็บอกให้หยุดค้าเถอะ แต่ถ้ารู้จักกันแล้วไม่เป็นพรรคพวกกันก็บอกก็ เราก็เป็นสายให้ทางราชการเพราะว่าเงินที่ประมูลได้เนี่ย ห้าสิบรายการที่ประมูลได้เนี่ย ประมาณ เท่าไหร่ห้าล้านเลยมั้ง ได้เงินห้าล้านได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขยายผลยึดได้หนึ่งร้อยล้านก็จะได้ สามสิบล้านเพราะฉะนั้นคนที่ค้ายาเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับถ้าไม่หยุด เราให้ ให้รางวัลให้สินบน กับคนชี้เบาะแสและคนที่ ไปทำเรื่องของการปราบปราม แม้แต่ผู้ต้องขังนักโทษเนี่ย เขาจะมาเป็นสายให้ก็ได้เงินรางวัล
ตรงนี้ปปสจะประมูลอะไรวันที่เท่าไหร่นะมีทั้งก็มีรถบรรทุกนะคะรถกระบะมีหมดเลยนะคะแล้วก็บางทางพื้นที่นี้ก็จะเป็นของปปสภาคเจ็ดนะคะก็จะมีอยู่
ขึ้นทีละหนึ่งพันบาทนะคะ สี่หมื่นบาทค่ะสิบหกสี่หมื่นเก้าค่ะสิบหกสี่หมื่นเก้าพันค่ะ เบอร์สอง หมายเลขห้าหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งหมายเลขหกหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหมายเลขหมายเลขห้าหนึ่งแสนสามค่ะอยู่ที่หมายเลขห้านะคะหนึ่งแสนสามหมื่นค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหมายเลขห้าหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันค่ะหนึ่งสามเก้าค่ะหมายเลขหกหนึ่งสามเก้าหมายเลขเจ็ดเอ้ยหมายเลขห้าค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นแล้วค่ะ อยู่ที่
อันนี้เป็นค่ะ ค่ะแล้วก็
สวัสดีครับ ผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับเรื่องของ สัตว์ปีกนก ถ้าใครไม่มี ความสนใจก็จะไม่รู้ว่ามันมีราคา ผมเคยมีพ่อไก่ ผมให้พวกไปนะครับ ให้พวกที่จังหวัดราชบุรีเขาไปผสม ได้ลูกไก่ออกมา ขายได้ตัวสี่ล้านบาท ตัวที่ขายได้เนี่ยชื่อโกโก้ เห็นไหมชื่อโกโก้ ตัวพ่อเขาชื่อเดอะซัน เป็นไก่ที่มาล่อ ยกหนึ่งยี่สิบนาทีมันวิ่ง มันจะวิ่งรอบสังเวียนประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนาทีอะ